วันนี้เรามาสรุปสถานการณ์ที่เห็นนะครับ ก็ความเป็นจริงก็ได้ปรากฏแล้วนะครับว่าหลังจากที่สนามครสของเรานะครับ ได้ทำการถูกจู่โจมโดยน้องน้ำนะครับ เราก็นึกว่านั่นคือน้ำที่เกิดจากทะเลแล้วก็น้ำจืดนะครับ ที่ไหนได้เป็นน้ำปะเปครับ <laughs> ดูครับ ดูความเป็น ทีมงานที่เข้ามา ซ่อมแซมนะครับ ก็เจ้าหน้าที่บอกว่านะว่าตามหาร่องรอยของการที่น้ำหายไปจากระบบประมาณ เจ็ด วันมาแล้วนะครับ เพิ่งมาเจอที่นี่นะครับก็คือไปที่ ฝั่งตะวันออกตะวันตก ตะวันใต้ ตะวันเฉียง จนสุดท้ายก็มาเจอที่สนามคอรสอนในพื้นที่ที่อาเจียนทำงานอยู่ <laughs> โคตรฮาเลย ดูดิ โอ้ยวิศวกรมาหมดเลยนะครับ ทั้งโฟร์แมนมาทั้งออฟฟิศนะครับ มาหมดประเทศเลยแล้วครับ โอเค แค่นี้รายงานเพื่อทราบเพื่อนเจียน